อ่าสวัสดีจ้า นักเรียนทุกคนเนาะวันนี้ครูก็จะมาสอนตัวอย่างเนาะแล้วก็ให้แบบฝึกหัดเนาะหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยทุกคนเนี่ยได้เข้าไปเรียนทั้ง หก คลิปเนาะที่ครูสร้างไว้ แล้วก็อีกหนึ่ง YouTube ในการสอนใช้มือข้างซ้ายเนาะเดี๋ยววันนี้ครูจะมาให้ตัวอย่างนะครับแล้วก็ทำแบบฝึกหัดเนาะโอเค ตัวอย่างก็คือ example เนาะจงหาค่าของข้อหนึ่ง ไซน์สองพายส่วนสามอ่าไซน์สองพายส่วนสามเนาะขั้นตอนที่หนึ่งให้ทุกคนเนี่ยวาดวงกลมก่อนวิธีการทำง่ายที่สุดเลยคือวาดวงกลมนี่พอวาดวงกลมเสร็จปุ๊บก็ต้องดูส่วนสามในมุมกี่องศาเออถูกต้องส่วนสามมุมหกสิบถ้าส่วนหกล่ะเออมุมสามสิบเนาะส่วนสามมุมหกสิบ หกสิบใกล้ x หรือใกล้ y เออถูกต้องหกสิบเนาะ r เยอะก็จะใกล้ y อ่าพอใกล้ y ปุ๊บแสดงว่าขีดที่เหลือทุกขีดก็ต้องใกล้ y ทั้งหมดอ่าจากนั้นอ่าขีดแรกก็ต้องเริ่มต้นที่พายส่วนสามขีดที่สองคืออะไรเออถูกต้องสองพายส่วนสามนี่แสดงว่าจุดที่เราจะเอาเนาะก็คือพิกัดตรงนี่จุดสีเหลืองที่ครูใส่ให้ถูกปะจากนั้นเราก็มาใส่พิกัดของมันซิเป็นยังไงส่วนสามมุมหกสิบ หกสิบหักนิ้วไหนเออนิ้วนางแล้วก็หักนิ้วนางเนาะพอหักนิ้วนางเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ค่า cos กับค่าไซน์เพราะว่าค่า cos คือของ x ค่าไซน์คือของ y อ่ะเราก็ดูค่า cos ก่อนเนาะ cos ดูทางด้านไหน cos ดูทางด้านขวาไซน์ดูทางด้านซ้ายอ่ะ cos ดูทางด้านขวาด้านขวามีกี่นิ้วเออมีหนึ่งนิ้วก็ไปเป็นหนึ่งส่วนสองด้านซ้ายมีกี่นิ้วด้านซ้ายมีสามนิ้วก็เลยเป็นรูทสามส่วนสองนี่จากนั้นก็มาใส่เครื่องหมายแกน x เป็นลบแกน y เป็นบวกก็เลยได้เครื่องหมายลบกับบวกอ่าเอาละจากอันนี้เนาะ <laughs> ครูเขียนไม่ตรงบรรทัดละเอาไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวลบอันนี้ทิ้ง <coughs> ดังนั้นดังนั้นไซน์สองพายส่วนสามเนาะไซน์คือด้านซ้ายด้านซ้ายหรือค่าตัว y ตัว y มีค่าอะไรเออถูกต้องก็ตอบรูทสามส่วนสองก็เสร็จแค่นี้นี่ก็เสร็จแล้วค่าไซน์สองพายส่วนสามอ่ะเดี๋ยวอีกตัวอย่างหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งอีกตัวอย่างหนึ่งเอาข้อสองเอาค่า cos บ้าง cos อะไรเดีย เจ็ด พายส่วนสี่ อ่า เจ็ดพายส่วนสี่ อ่ะ ขั้นตอนแรกทำยังไง แน่นอนวาดวงกลม ไม่รู้ทำอะไรวาดวงกลมก่อน วาดวงกลมแล้วจะทำได้ นี่วาดวงกลมก่อน อ่า เราก็มาดูพายส่วนสี่ พายส่วนสี่ อยู่ตรงไหน อยู่ขีดบนขีดกลางหรือขีดล่าง เออ ถูกต้องอยู่ขีดตรงกลางเนาะ ทุกข้อก็ทุกช่วงก็จะอยู่ขีดตรงกลางหมดเลย อ่า เราก็มาเริ่มต้นที่พายส่วนสี่ เนาะ ต่อไปคือ สองพายส่วนสี่ สามพายส่วนสี่ สี่พายส่วนสี่ ห้าพายส่วนสี่ หกพายส่วนสี่ เจ็ดพายส่วนสี่ นี่ไง เสร็จปุ๊บ เราก็ใส่พิกัดให้มัน แน่นอน ส่วนสี่มุมกี่องศา ส่วนสี่มุม สี่สิบห้า องศาเนาะ สี่สิบห้า หักนิ้วไหน เออ นิ้วกลาง นิ้วกลาง ครูเคยบอกแล้ว มุม สี่สิบห้า <coughs> เป็นมุมพิเศษทั้งค่าไซน์และค่าคอสเนี่ย มีค่าเท่ากัน นั่นก็คือรูทสองส่วนสองกับรูทสองส่วนสอง เออ จากนั้นใส่อะไรต่อ ใส่เครื่องหมายแน่นอน เครื่องหมายอันนี้แกน x เป็นบวก แกน y เป็น ลบ อ่า เราก็ใส่ x เป็นบวก y เป็น ลบ อ่า แน่นอน โจทย์ถามหาไซน์หรือถามคอส โจทย์ถามหาคอส คอสก็คือ x หรือ y ถูกต้อง นี่ไง cos x อ่า cos x ดังนั้น cos ก็ดูที่ x x ก็ตอบนี่เลย รูทสองส่วนสอง <coughs> นั่นเอง ก็เสร็จอีกอันหนึ่งเนาะ อ่า เดี๋ยวครูทำตัวอย่างสักสามข้อพอ อ่า ข้อสาม ข้อสาม ข้อสุดท้าย เอาไซน์ก็ได้อะ ไซน์ มี เรามีส่วนสามเลย เอ้ย เรามีส่วนอะไรละ ส่วนสาม ส่วนสี่ค่ะ ส่วนหก เอาไซน์ อะไรดีอะ เออ เจ็ดพายส่วนหกแล้วกันนะ อ่า เจ็ดพายส่วนหก ส่วนหกมุมกี่องศา เออ มุมสามสิบ ถูกไหม ส่วนสามมุมหกสิบ ส่วนหกมุมสามสิบ ส่วนสี่มุมสี่สิบห้า เนาะ อ่ะ ขั้นตอนแรกทำอะไรก่อน ถูกต้อง วาดวงกลม นี่ ทุกครั้งให้วาดวงกลมเหมือนครูเนี่ย จะทำได้ เออ ถึงแม้มันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยอะไรอะ ไม่ค่อยกลมก็เถอะ <laughs> แกก็วาดให้มันกลมสิ ใครอยากกลมก็ใช้วงเวียนสิ หรือไม่ ไม่ ไม่รู้ใช้มันก็นู่นไง เหรียญสิบบาทน่ะ วางแล้วก็ลากเข้า ฉันขี้เกียจทำ เอางี้แหละ สมมติว่ามัน มันกลมแล้วกัน อ่ะ ส่วนหกมุมอะไร เออ ส่วนหกมุมสามสิบ สามสิบใกล้แกนไหน ใกล้แกน y เนาะ สามสิบใกล้ y อ่า ใกล้ y เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> ใกล้ x <laughs> ฉันรู้มีคนด่าฉันอยู่ พวกแกอย่ามาด่าฉัน เออ ฉัน ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้ยินหรอก เอาไว้ค่อยด่าเปิดเทอม อ่ะโอเค เนาะส่วนส่วนส่วนหกเออมุมสามสิบก็ใกล้ x แน่นอน อันแรกก็ <laughs> พายส่วนหก เนาะถัดไปจำได้ปะคืออะไร เออห้าพายส่วนหกถัดไปอ่ะ เจ็ดพายส่วนหกนี่ตรงนี้เอ จากนั้นทำไงต่อ ก็ใส่มุมให้มันสิ ส่วนหกมุมอะไร มุมสามสิบ สามสิบหักนิ้วไหน เออ นิ้วชี้ อ่ะ นิ้วชี้ เอาใส่ค่า cos ก่อน cos x ถูกไหม cos คือด้านไหน ด้านขวา ด้านขวาไม่กี่นิ้ว มีสามนิ้วก็ตอบ รูทสามส่วนสอง ด้านซ้ายมีกี่นิ้ว มีหนึ่งนิ้วก็รูทหนึ่งส่วนสอง เออ จากนั้นใส่อะไรต่อ ใส่เครื่องหมาย x เป็นลบ y เป็นลบก็ ลบ ลบทั้งคู่ สุดท้ายแล้วก็จะได้ เจ็ดพายส่วนหกเนาะ ถามหาค่าไซน์ ค่าไซน์ดูที่ตัว y ก็ตอบลบหนึ่งส่วนสองก็เสร็จแค่นี้ เออ โอเค เราก็เสร็จแล้ว เนาะ กับ ตัวอย่างทั้งสามข้อเห็นปะวิธีง่ายมากเลยแกแค่แกวาดวงกลมเหมือนครูเนี่ย ฝึกวาดวงกลมบ่อยๆ แล้วแกจะทำได้แน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวแบบฝึกหัดครูจะถ่ายเป็นรูป แล้วก็ใส่ไว้ในแชทอันนี้แหละนะ เปิดดูเอาแล้วกัน แล้วก็ลองทำ เนาะ แล้วขั้นตอนขั้นตอนวิธีการส่งยังไง เดี๋ยวครูบอกอีกรอบหนึ่งนะทำไว้ก่อนนะทำไว้ก่อน ติดขัดปัญหายังไงก็กิ้งก้างไม่ใช่สิ ส่งแชทมาก็แล้วกัน ถ้าฉันไม่ได้คุยกับแฟนฉันก็จะตอบให้อยู่ <laughs> อิจฉาฉันละสิ พวกคนโสดอะ <laughs> เออ ด่าไปเลย ด่าฉันก็ไม่ได้ยินหรอก ใครจะด่าฉันนะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย